บางคนค่ะมีปัญหาเรื่องของไม่ขับถ่ายมาเป็นเวลาเป็นสิบปี แล้วก็ลักษณะของของเสียที่ออกมาเนี่ยบางทีก็คือไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้เอง จำเป็นที่จะต้องใช้มือนะคะก็คือใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ค่อยๆแคะออกมา เพราะว่าเขาจะเหนียว แล้วก็เกาะติด ไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้ซึ่งตรงนี้นะคะดิฉันก็ได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงตรงที่ว่า ส่วนใหญ่มักจะเกิดกับผู้ที่สูงอายุ ดิฉันมี เอฟ ซี อยู่ท่านหนึ่งนะคะ ที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่า อาจจะมีหลายๆท่านที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่แต่ก็ไม่ทราบว่า กำลังเกิดอะไรขึ้นในร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของระบบขับถ่าย ดังนั้นค่ะผู้สูงอายุเนี่ย อวัยวะต่างๆเนี่ยเขาใช้งานมานานดังนั้นจึงทรุดโทรมไปมากแล้ว สิ่งที่น่าเป็นห่วงกับระบบขับถ่ายของผู้สูงอายุนะคะก็คือการเข้าห้องน้ำแต่ละครั้งเนี่ยเมื่อถ่ายไม่ได้เนี่ยท่านก็จะเบ่งแรงๆซึ่งการเบ่งแรงๆจะทำให้เส้นเลือดฝอยบริเวณลำไส้ใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่จะปริและก็แตกได้ คนที่มีสุขภาพดีจริงๆเนี่ยจะต้องสามารถที่ว่าพอไปเข้าห้องน้ำพอนั่งที่โถส้วมแล้วเนี่ยค่ะ ต้องสามารถที่จะขับถ่ายได้เองโดยที่ไม่ต้องออกแรงเบ่งอะไรมากมาย แทบจะไม่ต้องเบ่งเลยเขาก็จะสามารถถ่ายได้เอง แต่ถ้าถึงขนาดที่ว่าต้องเบ่งนั่นแปลว่าสุขภาพเนี่ยไม่โอเค ระบบขับถ่ายไม่โอเค ถึงเวลาที่จะต้องแก้ไขกันแล้วค่ะบางท่านไม่เข้าใจนะคะก็บอกว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วก็เลยเป็นอันว่าก็เบ่งทุกครั้งที่ไปเข้าห้องน้ำ การที่มีของเสียตกค้างอยู่ในลำไส้เป็นเวลานานหลายๆปี ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ ร่างกายเนี่ยค่ะเขาไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารที่เราทานลงไปใหม่เนี่ยได้ดีเท่าที่ควรเพราะว่าที่ผนังของลำไส้เนี่ยค่ะถูกเคลือบด้วยสารเหนียวนะคะจากไขมันที่เราทานลงไปจาก โมเลกุลของโปรตีนนะคะที่เมื่อย่อยเสร็จแล้วไปรวมตัวกันกับไขมันแล้วเนี่ยค่ะมันจะจับเกาะอยู่ที่ผนังลำไส้ใหญ่แล้วก็ทำให้เกิดเป็นตะกรัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะขับออกมาได้ง่ายๆก็จะค่อยๆพอกพูนขึ้นจนกระทั่งถึงณเวลาหนึ่ง ซึ่งมันก็ใช้เวลาเป็นสิบปีนะคะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าอุดตัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ลำไส้อุดตัน มันก็จะเกิดปัญหาหลายๆอย่างอาการที่เรามักจะพบสำหรับคนที่มีปัญหาลำไส้อุดตัน ก็คือปวดท้องมาก เกิดอย่างเฉียบพลันแล้วก็มีอาการแบบปวดบีบเป็นพักๆมีอาการคลื่นไส้บางท่านอาเจียน ไม่ผายลมไม่ถ่ายอุจจาระเลย ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันตีบตันไปหมดแล้วนะคะก็จึงไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ บางคนมีอุจจาระเหลวไหลออกมาเองแต่ว่าไม่มาก นั่นก็คือเป็นอุจจาระใหม่ มีอาการที่ว่าพุงป่องท้องอืด ลมหายใจมีกลิ่นผิดปกติ บางครั้งพอคลำที่ช่องท้องเนี่ยค่ะ ก็จะพบเหมือนมีก้อน ที่มันวิ่งไปวิ่งมาได้ แล้วก็เป็นก้อนแข็งๆ ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหานี้นั่นหมายความว่ามันเป็นต้องเรียกว่าถ้าจัดเป็น step step นะคะว่าหนึ่งก็คือ ขับถ่ายบ้างไม่ขับถ่ายบ้างคือระบบขับถ่ายผิดปกติ step ที่สองนี่ก็คือ สองสาม วันถ่ายครั้ง step ที่สามก็คือบางคนห้าวันเนี่ยก็ถึงจะถ่ายครั้งหนึ่งแล้วก็เหนียวแล้วก็ถ่ายลำบาก ยิ่งทิ้งไว้นานนะคะ ก็จะยิ่งมีปัญหาลำไส้อุดตันมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกท่านนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ มันขึ้นอยู่กับอาหารที่ทานด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับระบบการขับถ่ายของร่างกายของแต่ละคนด้วย อาการเจ็บโดยทั่วไปแต่มักจะไม่มากนะคะ ก็คือจะเจ็บมากเฉพาะจุดที่มีปัญหาเป็นรอยโรค ก็คือมีปัญหาเป็นแผล หรือว่าเป็นอุดตันณบริเวณนั้นก็จะเจ็บอยู่ตรงนั้น บางครั้งมีอาการบีบตัวของลำไส้ ถ้าเกิดภาวะลำไส้อืดก็จะไม่ได้ยินเสียงของการเคลื่อนไหวของลำไส้ เคยไหมคะ บางคนจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีลมเนี่ยมันวิ่งอยู่ในท้องอะค่ะ กรกกักกรกกักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเหมือนกัน บางครั้งก็จะมีเสียงที่เกิดจากรูลำไส้ที่ตีบตัน จะได้ยินเสียงลำไส้เคลื่อนไหวมากผิดปกติ ที่เป็นอย่างนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งลำไส้เนี่ยนะคะ เขาพยายามที่จะ บีบตัวเพื่อที่จะขับของเสียออกมา แต่เนื่องจากว่าของเสียตรงนั้นเนี่ยค่ะ มันกลายเป็นตะกันเหนียวแข็งแล้วนะคะ เราก็ไม่สามารถขับถ่ายมาได้ เอฟ ซี ที่โทรมาเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าก็เจอปัญหา ลำไส้ตีบตันนี่แหละค่ะ แล้วก็เลยไปพบหมอ ปรากฏว่าพอเช็คมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าขณะนี้ พบปัญหาว่าเป็นมะเร็งในลำไส้ เหตุที่เป็นมะเร็งในลำไส้เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่ามีของเสียตกค้างอยู่ในลำไส้เป็นเวลานาน ส่วนนั้นเนี่ยได้สัมผัสกับสิ่งที่เป็นสารพิษสารเสียที่ร่างกายต้องการจะขับออกเป็นเวลานานที่ค้างอยู่ ดังนั้นจึงเกิดการแบ่งตัวผิดปกติ เกิดเป็นเซลล์ผิดปกติ เกิดเป็นปัญหาเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งคุณหมอเองเนี่ยนัดเลยนะคะว่าจะมีการผ่าตัดถุงหน้าท้อง คนไข้ก็ขอเวลา สองเดือน นะคะ บอกว่าขอทำใจก่อนในขณะเดียวกันคิวหมอก็ยังไม่ได้แหละ เพราะฉะนั้นก็เลยหันมาดูแลสุขภาพในแนวทางธรรมชาติบำบัด แล้วก็แพทย์ทางเลือกที่เราร่วมกันวางแผน แล้วก็ช่วยกันนะคะ ปรับเปลี่ยนทั้งวิถีชีวิต อาหารการกิน ซึ่งบอกเลยนะคะว่าการที่เราจะดูแลมะเร็งด้วยการแพทย์ทางเลือกเนี่ยนะคะ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความร่วมมือของตัวคนไข้เอง ก็ความ จิตใจที่เข้มแข็งต้องสู้จริงๆ เพราะว่าการดูแลแบบการแพทย์ทางเลือกเนี่ยนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนทั้งพฤติกรรมการบริโภคเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลย การใช้วิถีชีวิตด้วย แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่จะไปส่งเสริมที่จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บรุนแรงขึ้น ถ้าวันนี้คุณเริ่มจะมีปัญหาระบบขับถ่ายไม่ปกติ ท้องอืด แน่น จุก มีแก๊ส มีลม แสบท้อง แสบหว่างอก ตรงนั้นนั่นหมายความว่าคุณกำลังมีปัญหากรดไหลย้อน และเถาดานหรือว่าเรื่องของตะกันในลำไส้ใหญ่ โทรมาปรึกษากันค่ะ คุณจะได้แนวทางในการดูแลสุขภาพด้วยแนวทางการแพทย์ทางเลือกและโภชนาการ เพื่อที่จะช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้น บางท่านค่ะ บอกว่าตอนเนี้ยพยายามปรับเปลี่ยนเรื่องของอาหารการกินอยู่ ขอดูอาการก่อน โดยที่จะไม่กินยาอะไรเลย ซึ่งในบางครั้งนะคะ ปัญหาเรื่องของเถาดานเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเราทิ้งค้างปัญหายิ่งนานวันเข้า แล้วยิ่งไม่ขับถ่าย อาการต่างๆ ในเรื่องของการสะสมสารพิษ มันก็จะทำให้มีพิษตกค้างอยู่ในร่างกายเป็นเวลานานเกินไป อยากจะบอกนะคะว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องของอาหารการกิน หันมากินอาหารรสอ่อน ไม่เผ็ด รสจืด ดื่มน้ำให้มาก นอนแต่หัวค่ำ แล้วก็ไม่เอนกายขณะที่หลังจาก ทานอาหารเพิ่งอิ่มใหม่ๆ อันนั้นเป็นวิธีการที่ถูกต้องค่ะ แต่มันจำเป็นจะต้องควบคู่ไปกับการดูแล ในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้ว คือระบบขับถ่าย ต้องดูแลไปพร้อมกัน หรือมีปัญหากรดไหลย้อน ต้องดูแลไปพร้อมกันค่ะ การที่คุณจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคือ จะเลือกเป็นว่าดูแลเรื่องของอาหารการกินอย่างเดียวโดยที่ไม่ปรับเปลี่ยน หรือว่าไม่ได้ดูแลเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ด้วยยาเลยเนี่ยค่ะ บางครั้งมันเสียเวลา และก็ไม่ทราบว่ารออะไร หรือจะรอไปเพื่ออะไร เพราะการที่บางครั้งสองอย่างเนี่ยนะคะ สามารถไปคู่กันได้ เช่นคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนนะคะ ก็น่าที่จะทานตัวประสาทเจตพังคีร่วมด้วย ในขณะเดียวกันก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมก่อโรค แล้วก็อาหารการกินที่ไม่ควรจะกินดังที่ได้แนะนำไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์น้อย แล้วก็ควรกินอาหารรสที่อ่อนๆ ย่อยง่าย หลีกเลี่ยงอาหารหวาน อาหารมัน อาหารทอด หลีกเลี่ยงเบเกอรี่ต่างๆ ถ้าคุณทำได้อย่างนี้ สุขภาพของคุณก็จะฟื้นตัว และก็สามารถกลับมามีวิถีชีวิตที่ปกติได้เหมือนเดิม คิดว่าคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย อย่ารอจนกระทั่งถึงว่ามีปัญหาเรื่องของลำไส้ตีบลำไส้ตัน แล้วก็จะต้องมาทุกข์ทรมาน หรืออย่ารอจนกระทั่งมีปัญหากรดไหลย้อนจนกระทั่งอาเจียนทานข้าวไม่ได้น้ำหนักลดกันเป็นสิบกิโล ตรงนี้เรียกว่าภูมิต้านทานตก แล้วก็มีอาการที่เรียกกันว่าซ่านพิษอยู่ในร่างกาย จำเป็นที่จะต้องดูแลโดยเร็วอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสม เพื่อที่จะช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้น ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ หวังว่าคุณจะแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนอีกจำนวนมากที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ยังไม่มีทางออก สำหรับท่านที่ มีปัญหาอยู่ขณะนี้ สามารถติดตามได้จากคลิปผ่านๆมาที่ดิฉันได้เคย นำเสนอไว้แล้ว แล้วก็ถ้าหากจะต้องการปรึกษาก็สามารถแอดไลน์ปรึกษากันได้เลยนะคะ ตามหน้าจอที่ได้ปรากฏณขณะนี้ สำหรับในวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ